ครับผมรีวิวมีดย่อส่วนนะครับ เล่มนี้เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ตีจากเหล็กใบดันดินของรถไถนะครับ อันนี้ตัดส่วนปลายมานิดหนึ่งแล้วก็มาตี เป็นมีดย่อส่วนขนาดเล็กนะครับ นี้รูปทรงล้อมาจาก มีดแหลมคล้ายๆมีดเหน็บนะครับ รูปทรงคุ้นตาไหมครับ ด้ามฝักทำจากไม้พยุงนะครับ อันนี้ด้ามกับฝัก ไม้คนละชิ้นกันนะครับ ความคมก็ รับมาขั้นสุดเลยนะครับสำหรับ น่าจะสุดแล้วนะครับสำหรับผม มาทดสอบกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ คมขนาดที่ว่า สามารถโกนขนได้นะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดู เฉยๆนะครับ เล่มนี้เป็นของผมเองนะครับ เหล็กไม่ทราบเกรดนะครับไม่รู้ว่าเหล็กเป็นเหล็กเบอร์ไหน ขอด้ามนะครับ อ่าเท่าที่ชุบดูนะครับ ไม่สามารถชุบไฟแรงได้นะครับ คล้ายๆอารมณ์เหมือน กลุ่มไฮคาร์บอนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กเบอร์ไหน ก็ ชุบแล้วรับคมยากพอสมควรนะครับ น่าจะรักษาคมดี ประมาณนี้ครับ